ค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่โครงการที่ดิน The Channel The Channel One นะคะหรือบ้านสวนริมคลองหนึ่งนะคะตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ทั้งหมดโครงการเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด สี่สิบแปด แปลงนะคะ ตอนนี้ว่าง เจ็ด แปลงสุดท้ายนะคะ มี ดี สาม ดี ห้า เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอช สาม แล้วก็ ซี สาม นะคะ เจ็ด แปลงสุดท้ายนะคะจาก สี่สิบแปด แปลงนะคะ เนื้อที่จะเริ่มต้นที่ สองร้อยยี่สิบสอง ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อตารางวานะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะ ถนนด้านหน้านะคะ หินคลุกอย่างดีแน่นปึ๊กเลยค่ะ กว้าง สิบ เมตรนะคะ ถนนสาธารณะค่ะ ดินเราถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดินถมท่านสามารถสร้างบ้านได้ทันที ไฟฟ้าน้ำประปาถ้าไม่ต้องกังวลค่ะ ต่อขยายเขตเข้ามานิดเดียวนะคะ พร้อมมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านท้ายแปลงก็จะมีลำรางให้ทุกแปลงเลยนะคะ ท่านจะมีน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรหมดเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านแนวสวนเกษตรหรือบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือท่านจะซื้อไว้เก็งกำไร หรือจะซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานของท่านนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นเขาบอกได้ค่ะ ซื้อสดก็ได้ค่ะ ซื้อผ่อนก็ได้นะคะ ผ่อนก็ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ ผ่อนได้ ห้า ปีค่ะ วางเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ก็ผ่อนได้ ห้า ปีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นบอกเลยสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนนะคะสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีนะคะ ตรงทางหลวงชนบทนยสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะสำนักงานพัฒนาที่ดินนะคะ องครักษ์เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดองครักษ์ ห้า กิโลค่ะ อยู่ใกล้โลตัส ห้า กิโลค่ะ อยู่ใกล้กับแยก องครักษ์เพียงแค่ หก กิโลค่ะ อยู่ใกล้มสวแค่ห้าเออเจ็ดกิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ ส่วนราชการที่สำคัญอีกหลายแห่งนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวนี้นะคะมีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหน้าก็ด้านหน้าโครงการของเราติดถนนลาดยางเลยนะคะ เนี่ยค่ะเปิ้ลบอกเลยค่ะว่าพร้อมมากค่ะที่ดินตรงนี้ซื้อปุ๊บสามารถใช้ประโยชน์ได้ทันทีเลยนะคะ เมื่อท่านวางเงินดาวน์และทำสัญญากับเราท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าท่านสามารถที่จะสร้างบ้านได้ทันทีนะคะ เพราะว่าดินเราถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ พร้อมกว่านี้ก็ต้องที่ดินที่เปิ้ลขายทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสนใจรีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนานค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด อย่าลืมนะคะ เจ็ด แปลงสุดท้ายนะคะ จาก สี่สิบแปด แปลงนะคะ ตอนนี้ว่าง เจ็ด แปลงสุดท้าย พร้อมสุดๆค่ะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ